สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะหวยลาวทุกท่านกันเลยนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในงวดนี้นะก็ฟัน 6 วิ่ง 6 ฟัน 6 วิ่ง 6 ตัวเดียวนะครับเน้นๆเลยนะสำหรับ FC ตัวยงนะเจาะ 68 เสียดายเม็ดเดียวให้ไป 69 นะครับเนาะ28นะนี่นะ <laughs> ไปเอาออกนะไปตัดออกนะเอา23ไปใส่อู้ยมาสั่นเขาบนล่างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีในชุดเต็มๆอยู่เนาะเนี่ย นะ28 68เข้าบนล่างเลยนะครับเนาะเสียดายที่ผมเน้นๆให้ FC ตัวยงเนาะไปตัด28ออกเอา23มาใส่เห็นหยังนะครับเนาะ อ่ะก็รอติดตามในนะครับงวดถัดไปแล้วกันนะครับในสรุปก็มีสูตรที่เข้าอยู่นะฮะมีสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับแล้วสูตรที่เข้าก็จะเป็นในสูตร21นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็เริ่มนะครับเข้ามาแล้วเนาะ พอจับทางตรงนี้ ได้แล้วมันก็ไม่มานะเอาหลักหน่วยในตรงนี้อ่ะเอาแบบนี้เหมือนเดิมแหละนะฮะก็ผลในงวดที่แล้วนะฮะออกไปที่ใน68 68 28เนาะ3ตัวนะผมให้ไปแบบนี้เนาะ มันมาออก828เนาะ <laughs> อ่ะก็ยังดีที่ยังมา2ตัวอยู่นะสูตรนี้เข้านะครับสูตรนี้ก็มาในเด่น2นะ มาดูในที่ล่าสุดแล้วกันนะงวดที่แล้วชนหลักหน่วยชนใน1นะ1ไม่มานะครับเนาะอ่ะนี่แหละมันจะเว้นงวดนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาอยู่นี่แหละนะครับสูตร2 1นะฮะผลออก6ตัวก็จะเป็นในที่ใน2 6 6 8 2 8เนาะ นะครับเกือบมาเบิ้ลนะ6 6 8 8นะครับเนาะอ่ะสูตร2 1นะฮะก็เข้าไปในที่ใน28นะครับตรงๆเลยก็ไปเข้าในที่ในบน เว้นมา3งวดนะที่ไม่เข้านะฮะก็ไปเข้าบน นะ หรือว่าจะเน้นบนนะฮะในสูตรนี้ มาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตร2 1นะครับ ก็เป็นสูตรเดิมเลยใช้มาหลายงวดแล้วนะฮะช่วงนี้น่าจะเป็นมันเข้าเนาะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันสำหรับในสูตรนี้นะฮะมันก็เข้าบ้างนะฮะสลับหลุดบ้างนะสลับปะปนไปนะ งวดที่แล้ว88นะรอบนี้ก็ยังจะมา8อีกเนาะ นะฮะเป็น2 6 6 8 2 8นะฮะ โอเคนะฮะก็เราจะนำนะครับในที่ หาในหลัก10 หาในหลัก10นะฮะก็จะนำนะฮะในที่ในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับหลัก10คูณ2แล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วย2นะครับ6คูณ6 9นะฮะ6 9เป็น54 2 2เป็น4นะฮะ8 2เป็น16ก็จะบวกกัน4บวกกัน6ก็จะเป็น0นะฮะก็จะเป็นในที่ใน4นะฮะ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น5นะครับเนาะในเดือน4เดือน5ส่วนนะฮะในที่ในหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ9 2เป็น18นะครับก็จะนำ8ในตรงนี้ฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9ลดแต้มมาเป็น7แล้วก็6นะฮะ นั่นแหละนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 5 6 7 8 9นะครับสำหรับในสูตร2 1นะฮะ หลัก10ก็จะเป็นในที่ใน4กับ5นะครับ หลักหน่วยก็จะเป็นที่ใน6 7 8 9นะครับเนาะก็จะเป็นในนะครับในสูตรนี้นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร22นะครับสูตร22ก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน2 6 6 8 2 8นะฮะ สูตรนี้ถึงจะไม่เข้านะฮะก็หลักหน่วยก็ยังมาในเลขเด่นเลขวิ่งกันอยู่นะก็จะเป็นในที่ใน2เนี่ยก็หลายงวดแล้วเนาะถึงตัวเจาะไม่เข้าเด่น4ตัวก็ยังมานะครับเนาะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตร22ก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับทั้ง6ตัวก็จะเป็นในที่ใน6 2 6 6 6 8 2 8นะงวดที่แล้ว188เนาะรอบนี้288นะ รอบต่อไปก็388แน่ๆเลยนะครับ68แล้วก็28สำหรับในสูตรนี้นะฮะงวดที่แล้วไม่เข้านะงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกัน หาในหลัก10นะฮะก็นำหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วยคูณเลขคงที่3นะฮะ8 2เป็น16 6 9เป็น54นะฮะ8 3เป็น24 6บวกกันกับ4เป็น0นะครับเหลือ4ตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม นะครับก็จะได้ในหลัก10 4กับ5ส่วนหลักหน่วย นำในหลักแสนนะครับหลักพันแล้วก็หลักหน่วย3 2เป็น6นะฮะ6คูณ7 6 7เป็นนะครับ6คูณ7เป็น42 88นะฮะก็จะเป็นในที่ใน64 6บวกกับ4เป็น0นะเหลือ2ในตรงนี้นะฮะก็จะลดแต้ม นะครับ2109นะฮะ และนี่ก็เป็นในสูตรนี้นะฮะก็สำหรับในสูตร22หลัก10นะครับก็จะเป็นในที่ใน4กับ5เหมือนเดิมเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน2 1 0 9นะครับก็จากที่ดูใน2สูตรแล้วนะฮะหลักหน่วยงวดที่แล้วชนกันใน1นะ ไม่มานะครับ แล้วล่าสุดชนกันในที่ใน9เนาะ เอาอีกแล้วนะครับหรือว่า9จะไม่มา ก็ไม่แน่นะมันก็เคยมาอยู่ที่มันชนกันก่อนหน้านี้ชน7ตัวเดียว ก็มา7นะ มันชนกันตัวเดียวนี่ มันสูตรมันเข้าเนาะ แล้วล่าสุดมันชนกันตัวเดียวแต่หลัก10มันเหมือนกันนะ <laughs> เนาะหรือว่า4กับ5จะมาอ่ะจับคู่นะฮะสลับใน2สูตรนี้สูตร2 1นะฮะแล้วก็ในที่ใน2 2เนาะก็สำหรับในสูตร2 1นะฮะจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน4 6 4 7 4 8แล้วก็4 9 5 6 5 7 5 8แล้วก็จะเป็นในที่ใน59นะฮะสลับในชุดนี้นะครับ สูตร2 2นะครับก็จะเป็นในที่ใน4 2 4 1 4 0แล้วก็4 9 5 2 5 1 5 0แล้วก็จะเป็นในที่ใน59เนาะสลับในนะครับในสูตรนี้นะก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีแล้วกันเนาะสำหรับนะครับในสูตร2 1แล้วก็2 2นะครับเนาะอ่ะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในชุดสรุปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปถัดไปก็สูตร3ตัวนะฮะสูตร3ตัวก็มาอยู่เนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะ นี่แหละนะมันสลับสูตรกันเข้าเนาะ งวดก่อนมันหลุดงวดถัดมามันเข้างวดถัดไปก็แสดงว่ามันจะหลุดนะฮะในสูตรนี้ เนี่ยสูตร3ตัวทั้ง3สูตรเลยเนาะ ก็สลับเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปในแต่ละสูตร นี่เพราะว่าครั้งก่อนนี่สูตรนี้เข้าเนาะเนี่ย ถัดมามันก็เลยหลุดนะฮะ อ่ะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะสำหรับในหวยลาวพัฒนานะสำหรับในงวดของวันที่17นะครับก็ขอให้โชคดีทั้งหวยรัฐบาลแล้วกันนะในงวดวันที่16นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ